สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดย คุณครูเบญจพร เรืองหิรัญวนิช เรื่องส่วนประกอบของอากาศ มาตรฐานตัวชี้วัด ว 3.2 ป 3/1 ระบุส่วนประกอบของอากาศและความสำคัญของอากาศต่อสิ่งมีชีวิต นักเรียนคิดว่าอากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรกันบ้างคะ เรามาดูกันเลยค่ะ บนโลกของเรานั้นอากาศมีความสำคัญมาก อากาศเป็นสสารในสถานะแก๊ส มีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวเรา ซึ่งมีความสำคัญมาก เรามาดูกันค่ะว่าอากาศนั้นอยู่ตรงไหนบ้าง อากาศไม่มีสี อากาศไม่มีกลิ่น อากาศประกอบด้วยแก๊สต่างๆ ไอน้ำ ฝุ่นละอองที่ปะปนรวมกันไปค่ะ ดูต่อกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของอากาศประกอบด้วย 1. แก๊สไนโตรเจน 78% 2. แก๊สออกซิเจน 21% 3. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 0.04% 4. แก๊สอาร์กอน ฝุ่นละออง ไอน้ำ 0.96% ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในอากาศนะคะ ส่วนนั้นมีความสำคัญดังนี้ค่ะ แก๊สไนโตรเจนมี 78% ทำหน้าที่เจือจางออกซิเจนในอากาศ เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แก๊สออกซิเจนมี 21% มีความสำคัญมาก เพราะสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนเพื่อช่วยในการหายใจ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มี 0.04% มีความสำคัญต่อพืชมาก เพราะพืชใช้ในการสร้างอาหารที่เราเรียกว่าการสังเคราะห์แสงค่ะ แก๊สอื่นๆ ไอน้ำ และฝุ่นละออง ซึ่งมีปริมาณเพียงน้อยนิด ต่างก็มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทั้งหมดคุณครูได้อธิบายส่วนประกอบของอากาศ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ทบทวนบทเรียนจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องส่วนประกอบของอากาศ เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ ข้อ 1 อากาศประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อ 2 แก๊สชนิดใดที่มนุษย์ใช้ในการหายใจ ข้อ 3 ถ้าโลกนี้ไม่มีอากาศจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆมาตอบกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้คุณครูฝากให้เด็กๆทบทวนกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันในคลิปต่อไป เนื้อหาอะไรไว้มาติดตามกันนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ